โอเคครับ วันนี้เรามีข่าวดีมาบอก miside มี mod พากย์ไทยแล้วอู้คราวนี้เราก็จะเล่นอย่างสนุกสนานเลยทีเดียว โดยคุณ ทิสกิดับบิงนะครับ ก็วันนี้ เขา เหมือนจะมีchannel ด้วยมั้งถ้าจำไม่ผิด ก็เอาเป็นว่าวันนี้เราจะมาสอนลงเลย เอาเข้าเรื่องง่ายๆเลย คือ วิธีดาวน์โหลดนะครับ ก็ให้เข้ามาในลิงก์เว็บของ Nexus Mod แล้วก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ข้างล่างแล้วกัน ซึ่ง patch ตอนนี้มีการอัปเดตแก้ไขมาแล้วหนึ่งครั้ง เหมือนจะแก้บั๊กมั้งนี่ มีเวอร์ชัน1.1.1 มาอีกแล้ว นี่ แก้ไขเสียงบิลล่าเบา โอเคเวอร์ชันแก้ไขแล้ว อัปเดตล่าสุด 21เดือน3นะครับ ผมก็เพิ่งจะเห็นเหมือนกัน ก็ เอาทูดาวน์โหลด ก็วิธีง่ายๆครับ ก็แค่ดาวน์โหลดไฟล์ตัวนี้ ซึ่งผมโหลดไปแล้ว แล้วคุณก็เอาไฟล์เนี้ย ไฟล์ที่อยู่ที่โหลดมาเข้าไปปุ๊บ มันจะมีไฟล์ Data แล้วก็ เปิดไฟล์ แล้วก็ลากไฟล์ Data ลงในเกมเลย ซึ่งวิธีก็ง่ายๆครับ ก็คุณมาหน้านี้ปุ๊บ มาที่ไฟล์ กด Manual Download สำหรับใครไม่ล็อกอินก็ล็อกอินก่อนนะครับ แล้วก็กด Slow Download เลยปุ๊บ ได้มาปุ๊บก็รอ แบบนี้ ประมาณ แป๊บเดียว นี่ผมก็จะได้อันนี้มาละผมบอกไปละ แล้วผมก็ดับเบิลคลิกมาทำอะไร ครับ แล้วคุณก็เปิด Steam ขึ้นมา ไปที่ miside ไปที่คุณสมบัติ ไฟล์ที่ติดตั้ง แล้วก็เปิดหา หรือใครรู้ก็เปิดเลยก็ได้ฮะ ปุ๊บ นี่มา ปุ๊บ แล้วก็ปิด Steam ไป โอเค เราก็ค่อยมาดูกัน ก็คือ เปิดไฟล์ location ไฟล์อยู่ไหน แล้วก็ เห็นไฟล์ data นี้ไหมฮะ กับไฟล์ data นี้ มันคือ ไฟล์อันเดียวกัน ซึ่งข้างในมันก็จะเป็น language กับ language voice ก็แค่ลากไฟล์ data นี้มาปุ๊บ โอเค เดี๋ยวเมนภาพ เอามาใส่โฟลเดอร์ที่เราเปิดไว้นี่ โฟลเดอร์เกม miside แล้วก็ลงมาปุ๊บ รอสักแป๊บนึงนะครับ โอเค มันจะถามว่าไฟล์ซ้ำมา ก็กดที่ถูกเลย มันอันนี้ไม่มีผลอะไรกับตัวเซฟเกมที่เราเล่นนะฮะ เพราะว่ามันจะทำแค่พวกชื่อโฟลเดอร์ ชื่อไฟล์ ก็กด ไปเลย แค่นั้นแหละครับ ง่ายๆแค่นี้ แล้วเรา ตัดภาพไปดูในเกมครับ มันต้องแปลกใจนะครับว่าทำไม miside ผมเป็นแบบนี้ มันเป็น mod นะฮะ ผมปิด mod ก่อน แล้วก็มาดูกันนะว่ามันเสียงติดไหมเสียงพากย์ มาที่ตรงนี้แล้วก็นี่ไทย ก็
ยินดีที่ได้รู้จัก ฉันชื่อมิตะ
ว้าวนี่เลย แล้วเราลองไปเทสดูกันนะฮะว่าใช้ได้หรือเปล่า
เจอกันสักทีนะ ฉันตื่นเต้นจังเลย ฉันรู้ว่าคุณคงมีคำถามเต็มไปหมดเลย ก็อย่างที่คุณเห็น ฉันสร้างอุปกรณ์สุดวิเศษนี้ขึ้นมา เพื่อพาคุณมาที่นี่ให้เร็วที่สุด แต่ก็ไม่รู้ทำไม คุณถึงดันไปโผล่ในเวอร์ชั่นอื่น ฉันก็เลย ฮะแต่เรื่องมันยาวนะ ยังไงก็ตาม ดีใจที่ได้เจอคุณนะ
โอ้ย โอเคก็ประมาณนี้นะครับอันนี้วิธีการลง เดี๋ยวคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามไว้นะครับเพราะว่าผมจะมาเล่นมิตะตั้งแต่ต้นจนจบแบบ save ใหม่ไม่ใช่ save เก่าเลย พร้อมกับเสียง mod พากย์ไทยมาดูกันว่า มันจะวีฟขนาดไหนก็อย่าลืมติดตามชมนะครับ สำหรับคลิปนี้ ไปเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ใช่ไหมมิตะ ว้าววีบวีบวีบคนวีบเลย โอเคไปเจอกันครับบ๊ายบาย